หลังจากภารกิจที่ล้มเหลวเมื่อเร็วๆนี้ คาซุมะ ซาโต้ อควา เมกุมิน และดาร์กเน็ต ทั้งสี่คนต้อนรับการมาถึงของยุนยุน ยุนยุนอธิบายเกี่ยวกับจดหมายจากพ่อของเธอที่บอกให้เธอมีลูกชายกับคาซุมะ เพื่อทำให้ลูกของพวกเขาล้างแค้นให้กับผู้คนในหมู่บ้านคริมสันเดมอน บ้านเกิดของเธอและเมกุมิน แต่ทั้งหมดก็รู้ว่าการมีลูกกับคาซึมะนั้นเกิดจากเพื่อนร่วมชั้นของเธอแต่งนิยายขึ้นมา แต่เมกุมินก็ตัดสินใจตรวจสอบสภาพหมู่บ้านของเธอ ดังนั้นปาร์ตี้ของคาซึมะจึงขอให้วิสส่งพวกเขาไป แต่ดันส่งมาหากลุ่มออฟหญิงที่ต้องการผู้ชายไว้สืบพันธุ์ซะนี่ ดีที่ได้ยุนยุนมาช่วยเอาไว้ จากนั้นก็เจอกับกองทัพกอบลิน แต่ก็ได้รับความช่วยเหลือจากสมาชิกคริมสันเมจิกแคลน ปาร์ตี้ของคาซุมะมาถึงหมู่บ้านคริมสันเดมอน และไปเยี่ยมพ่อของยุนยุน ซึ่งยอมรับเกินจริงผลที่ตามมาของการโจมตีหมู่บ้านโดยหนึ่งในแม่ทัพของราชาปีศาจผู้มีนามว่าซินเวีย หลังจากนั้นปาร์ตี้ของคาซุมะก็ไปเยี่ยมบ้านของเมกุมิน และพบกับครอบครัวของเธอ ซึ่งสนใจในตัวคาซุมะในเรื่องโชคลาภของเขา ในคืนต่อมายุยยุน แม่ของเมกุมินได้จัดคาซุมะให้นอนกับลูกสาวของเธอ แต่เมกุมินหนีออกจากห้องไป วันรุ่งขึ้นเมกุมินพาทุกคนออกไปเที่ยวรอบๆในหมู่บ้าน คาซุมะและอควาก็ไปด้วย โดยไปที่โรงเรียนของเธอและอาคารเก็บของที่มีเมดคิลเลอร์ ซึ่งเป็นอาวุธที่สามารถทำลายล้างโลกนี้ได้ ในเวลาต่อมาพวกเขาพบว่าดาร์กเนสต่อสู้กับซินเวียและกองทัพของเธอ แต่ซินเวียก็ถอยกลับหลังจากเรียนรู้ความพ่ายแพ้ของเวอร์เดีย วาเนีย และฮัน จากคาซุมะ ในคืนต่อมาซินเวียจัดการจับคาซุมะเป็นตัวประกัน และพาเขาไปที่อาคารเก็บของเพื่อขโมยเมดคิลเลอร์ แต่คาซุมะกักขังเธอไว้ข้างในและรวมตัวกับปาร์ตี้ของเขาอีกครั้ง จากนั้นซินเวียก็หลอมรวมกับเมดคิลเลอร์และเริ่มทำลายหมู่บ้านเดมอนคริมสัน ปาร์ตี้ของคาซุมะพบปืนไรเฟิลเป็นอาวุธตอบโต้และใช้มันเพื่อสังหารซินเวีย ซินเวียที่กำลังจะตายได้พบกับเวอร์เดียและฮันในชีวิตหลังความตาย และหลอมรวมเข้าด้วยกันเพื่อฟื้นคืนชีพเป็นสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ วิสและวาเนียมาถึงหมู่บ้านเพื่อเดินทางมาทำธุรกิจ แต่สุดท้ายก็เข้าร่วมการต่อสู้นี้ วิสรวบรวมเวทมนต์ของสมาชิกคริมสันเมจิกแคลนและโอนให้เมกุอินและยุนยุน ขณะที่คาซุมะจัดการกับซินเวียเพื่อซื้อเวลาให้พวกเขา เมกุมินและยุนยุนทำลายซินเวียด้วยการโจมตีที่ทรงพลังร่วมกัน โดยที่คาซุมะก็เสียชีวิตด้วยเช่นกัน หลังจากนั้นคาซุมะก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาและกลับมาที่ Excel พร้อมกับปาร์ตี้ของเขา ระหว่างปิกนิกเมกุมินขอให้คาซุมะนำคะแนนประสบการณ์ของเธอไปใช้กับทักษะอื่น เพื่อเป็น mage ที่มีประโยชน์ โดยไม่ต้องพึ่งพาเวทมนต์หลักของเธอ เธอใช้ทักษะการระเบิดครั้งสุดท้ายเพื่ออำลา แต่พบว่ามันแข็งแกร่งกว่าปกติมาก โดยตระหนักว่าคาซุมะไม่สนใจคำขอของเธอ และให้คะแนนกับมันแทน เมื่อพวกเขาพบกับคนอื่นๆ ควันรูปหัวใจจากการระเบิดก็ก่อตัวขึ้นบนท้องฟ้า